ปหาสะแปลว่าความรื่นเริงสนุกสนานเป็นนรกแต่มันคือสวรรค์คนโง่มันเป็นสองอย่างคู่กันชอบก็ไม่ชอบชอบมันก็สุขไม่ชอบมันก็ทุกข์ทุกข์ก็นรกสุขมันก็สวรรค์เพราะงั้นไปหลงมันเป็นสวรรค์นั่นแหละคือเป็นปหาสะไปหลงมันเป็นอร่อยเป็นสุขเป็นเรื่องเป็นสภาพของความบำเรอใจเพราะใครที่มี ลีลาบทบาท มีพฤติกรรมมีกรรม ธรรมนี้มอมเมาคนให้ติดให้ยึดยิ่งติดยิ่งยึดสูงแรงมาก เขาก็มีหนี้บาปมากจึงเรียกว่าเป็นผู้ที่อยู่ในวงนรกวิบากบาปเขาจะเยอะซึ่งไม่ได้เข้าใจง่ายๆเพราะงั้นมันซ้อนอยู่ว่าถ้าเผื่อว่าเราจะเอาสาระมาไม่ใช่มอมเมาอย่างอาตมาใช้นี่ไม่ให้มอมเมาแต่เอามาเป็นสุนทรียศิลป์ประกอบบ้างแต่ให้เขาได้เนื้อหาสาระอย่างเพลงเนี่ยมันมีคำร้องกับทำนองทำนองนี่มันเป็นสุนทรียศิลป์จริงๆมันสื่อความรู้สื่อความรู้สึกได้ยากลีลาซุ้มเสียงสำเนียงเนี่ยยากกว่าภาษาพยัญชนะเพราะพยัญชนะก็ต้องให้มันชัดเจนให้มันเป็นสาระที่สื่อได้ชัดคนก็จะ ได้รับความรู้อันนี้ได้มากส่วนทำนองนั้นอาศัยเป็นสุนทรียศิลป์นำเข้าไปไปสู่เนื้อหาของภาษาที่มันจะสื่อสาระนั้นเป็นสำคัญ